ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ชาวเน็ตวิจารณ์สนั่นหลังเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นโดนสั่งยกเลิกงานที่จังหวัดพัทลุง เรียกได้ว่าเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักสำหรับสองพี่น้องที่กำลังมาแรงที่สุดในตอนนี้สำหรับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นและสาวลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นนั่นเองค่ะ หลังจากที่เธอนั้นมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของการแบ่งผลประโยชน์ให้กับเก้าเกิกพลอดีตนักร้องที่เคยมาร่วม featuring กันในเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว ล่าสุดก็ทำเอาเดือดระอุไปทั้งโซเชียลเมื่อทางด้านเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นโดนออกมาขุดวีรกรรมในอดีตหลังเจ้าตัวนั้นโด่งดังจนซื้อบ้านซื้อรถแต่กลับไม่ยอมจ่ายหนี้ที่เคยหยิบยืมซึ่งทางนี้ทางด้านเพจของธนาวุฒิขุดประเด็นได้ออกมาโพสต์ข้อความว่า พัทลุงถิ่นกำเนิดมโนราคนจัดงานคอนเสิร์ตที่นี่ยกเลิกเจนนี่ลิลลี่ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครูหมอโนราซึ่งงานนี้ทางชาวเน็ตนั้นต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากเลยทีเดียวโดยชาวเน็ตต่างเข้ามาถามเรื่องดังกล่าวใช่เรื่องจริงที่ถือว่าเป็นเวรกรรมตามทันและขอให้เจนนี่ได้ปรับปรุงตัวเพื่อเส้นทางในชีวิตข้างหน้า